สวัสดีครับ มีรถสวยๆ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ Honda Nova Dash 125 นะครับ คันนี้เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกิน สายเดิมไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้ไม่มี คลัตช์นะครับ คันนี้ไม่มีคลัตช์นะฮะ รถเป็นแดด ไม่มีคลัตช์นะครับตัวนี้ เครื่องดีเกียร์ดีครับ น่าใช้ครับ สายเดิมไม่ควรพลาดนะครับ เปลี่ยนล้อมานะคันนี้เปลี่ยนล้อมาลงขอบสีมานะครับ ไม่มีนะครับไม่มีไฟหน้าก็ไม่แตกไฟติดนะครับไฟติดครบทุกดวงนะครับ ไฟติดครบทุกดวงกุญแจใช้ได้ครับหม้อน้ำ ไม่รั่วนะครับใช้ได้ครับ หม้อน้ำไม่รั่วใช้ได้เครื่องเกียร์ดีครับ สายเดิมไม่ควรพลาดนะครับ ท่อนะฮะ NZ 125ไฟท้ายมีครับไม่แตกนะครับไฟเลี้ยวมีก็ไม่แตกนะครับใช้ได้นะติดหมดนะครับ นี่ ถังใช้ได้ครับไม่รั่วไม่ซึม ใช้งานได้มี ตัวกันตกตรงนี้ ไม่มี ไม่ใช่ปัญหาครับสายเดิมไม่ควรพลาดนะครับเฟรม เดิมๆเลยครับ สีซีดๆมันมีเสน่ห์ในตัวของมันครับ รถขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ ไฟติดนะฮะไฟติดไฟไม้ก็ติดนะครับ จะให้น้องลองสตาร์ทดูก่อนครับสตาร์ทดูไมค์ดูเปิดไฟครับ นะไฟไม้ก็ติดนะครับ เครื่องเดินนุ่มๆเลยนะครับ ไฟหน้านะครับติดนะฮะกดไฟสูงไฟต่ำสีแดงอ่ะ โอเค น่า แต่ก็ดังนะครับ สายเดิมไม่ควรพลาดนะครับ ไฟท้ายก็ติด ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว เบิ้ลๆหน่อยไฟเลี้ยว นี่ไฟเลี้ยวก็ติดนะครับ ไม่กระพริบไม่เป็นไรไฟมันติดอีกฝั่งหนึ่ง ไฟเลี้ยวก็ติดนะครับ เดิมๆไม่ควรพลาดนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวจะลองขี่ให้ดูนะครับ ใช้งานได้ปกติ โนวาแดดนะครับ 0894791684 ครับพงลำลูกกานะครับ รถอยู่ รามอินทรานะครับหรือลำลูกกาคลอง 5 นะครับ ไฟติดชัดเจนครับเครื่องเกียร์ใช้งานปกตินะฮะเครื่องนุ่มๆเลยครับ หม้อน้ำก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับใช้งานได้นะฮะ นี่นะฮะสายปั้นสายเดิมไม่ควรพลาดนะครับ โทรมารีบจับจองได้เลยนะครับ 0894791684 ครับพงลำลูกกานะครับ Honda Nova Dash รีวิวอีกรอบนึงนะครับ เครื่องนิ่มๆนุ่มๆ โอ้มาคุยเดี๋ยวราคาจะลงไว้ด้านล่างนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ